TGN สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับรายการคาสมะทีวีนะครับผม อยู่ กับ ในเกม เทอร์โร นะเทอร์โร อะไรวะมันจะเขียนว่า เทอร์โรอะไรสักอย่างเดี๋ยวมันจะอยู่หน้าคลิปเองนะฮะ อ่านถูกเปล่าก็ขออ่านไม่ถูกขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับแขกรับเชิญ ไทย
เออสวัสดีครับ <laughs> อยู่กับรายการอากิระเกมเมอร์ทีวีนะครับ
<laughs>
เกิด
อะไร
<laughs> วันนี้ก็จะมาเล่น เกมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งคุณเอกเขาอยากเล่นนะฮะ
ก็เห็นเกมผีที่เล่น Slendy ไปมันกรีดแล้วเสียงมันเบานะฮะ
อืม
ก็เลยจะมาลองในเกมนี้สักหน่อยนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
อืม
วิ่งทีนี่เอา ปลุกกระจุยฮะ
อืม
<laughs> โอเค เราไปเริ่มสตาร์ทเกมเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการทำเพลง จะได้ไม่มีคนมาฟังนะ ทำเพลง เป็นมุกอะไรไม่รู้
อืม
ก็ซึ่งด่านนี้เคียวคุณเคียวเป็นคนส่งมานะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ เบน
อะไร
เฮ้ จอห์นสัน look like the water เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ค่อนข้างที่จะ แหลกนะ ก็ skin เกมนี้นะเอ้ย มันคือมันได้ไปเก็บ part ตรงนู้นเหรอ ใช่ปะ
ใช่ใช่
ดูเหมือนเราจะเป็นคน ต้องมาตามหา ใครวะ เบนปะดูมันดูไม่ทันนะเหมือนจะเป็นข้อความรักอะไรอย่าง
เอาจะแย่งกันออกไหมล่ะ
แบบบ้านนี้มีรักอะไรประมาณนี้ ก็ถ้ากระตุกก็ขอโทษนะฮะ
แล้วจะไปทางไหน
เพราะว่าเล่นจอใหญ่มากๆ เพื่อไม่ให้เป็นการโกงท่านผู้ชมที่จะดูจอใหญ่
แล้วไปทางไหน
เราก็ต้องไปตรงนู้นปะสิ่งเหลืองอะ
ไปเดี๋ยวรออะไร
ด่าน โหด่านมันก็ นะก็ แหลกแหลกไม่แหลกก็ถือว่ารู้กันนะฮะ เบนพูดนะ Thank from don't pack was day to set up camp away this yesterday ฮะใน วันต่อไป แล้วก็ใครอ่านได้ก็อ่านต่อฮะไอ
<laughs>
จานสันเนี่ยมันก็บอกว่า เฮ้ย เราปวดขี้อ่ะ แล้วก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> เริ่มไม่ใช่แล้วฮะ
ผมก็ไม่เก่งอังกฤษด้วยนะฮะ
ผมอ่านได้ไม่ค่อยมากนะ แล้วก็แปลได้ไม่ค่อยมาก ฮะ ดูแล้วครับ
ไว้ดูบนฟ้าดิยังสวย
พาร์ท ยังสวยดูบนฟ้านี่ผมไม่แหลกเลย
ผมก็ไม่แหลก
<laughs> แล้วหันลงมาข้างล่างนี่
ไอ้ปีศาจด่านนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย
เก็บ แหลกไม่รู้ฮะ ด่านนี้คุณเคียวเป็นคนสุ่มนะ น่าจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรสักอย่าง ไว้ให้เดินตามถึงไหนแล้วนะ ก็เกมนี้ก็ชิปเปอร์วิ่งนะฮะ โอเค
แม่งมาสองคนซะด้วย
<laughs> อย่าบอกนะเกมอุ้ย เสียงมันเงียบแล้วอ๋อจืดจืดมาต่อแล้ว
ไม่รู้จะมีตัวอะไรโผล่มา
เฮ้ยอะไรนะแกแกแกวะ เฮ้ย
เสียงเท้าวิ่งเปล่า
ไม่ที่มันจะดังมันกรือยัด ดับเบิลเคียวเปล่า เคียวสองคน โอเค
เฮ้ยอะไรวะ
เว้ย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 
อะไรวะ
ว้า วู ชิปแมนอะไรอ้อยอ่านไม่ทัน โอ้ย ตึงอยู่ดีๆก็ตึงนะฮะ มีพวก <laughs> ผีอะไรกระโจนใส่หน้าผมก็ จอห์นสันบอกเว้ย the hell you and what go out เราต้องรีบออกไปจากที่แคมป์นี้นะดูมันจะมาตั้งอะไรที่แคมป์นะฮะ ฉันเสียใจมันเป็นอะไรที่ยากมาก โอ้ยอ่านยังไม่ครบ <laughs>
มันเป็นอะไรที่ยากมากแต่ตอนนี้คนที่วิ่งอยู่มันยากมากเลย
โอ้ยอะไรแดงๆเลือด โอ้ย
ตรงไหน
เนี่ยหลังอะเลือด
ผมว่าวิ่งไปเรื่อยๆเถอะเอ้ยโอ้โหนี่ไงเลือด
โหนี่ โหเดส
โอ้เลือดเต็มเลย
บัตรเลือดเต็มไปเลย เบนบอกว่าอ๋อเราแสดงเป็นเบนกับจอห์นสันนะป่ะ
ใช่เอ้ยอะไรวะ
That's what ทำหน้าบอกรีบเดินต่อไปเถอะรีบเดินเข้าไปเข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เว้ยแล้วทำไมมีไอ้สีเหลืองเอ็กไซไอ้เอ็กเอ็กซิเมนต์อะไรสักอย่างอยู่ ไม่ใช่เรากลับไปเหรอ หรือเลือกเดินต่อแล้วกลับไปอะไรประมาณนี้มั้ง
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้โหมานี่ตกใจอย่างนั้นเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรใครยืนอยู่ข้างหลังอะ
เอ็กซิเมนต์นี่เปล่า
มันอาจจะไล่ตามเรามาอยู่เปล่า เรารีบไปเถอะ
ใช่ เฮ้ยเสียงมันเงียบแล้วขอรีตาแป๊บ อ๋อ เฮ้ยไม่เอาอะไม่เล่นนะ เราบอกไม่เอานะไม่เอานะ
โจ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 
ไม่เอานะเว้ย ไม่เอานะเว้ยน่ากลัวไอ้สเลนเดอร์แมนเมื่อกี้อีก
โจโจ โจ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 
<laughs> เขา
บรรยากาศทำเสียงให้แบบกลบเกลื่อนหน่อย
โอเคเราแบบสนุกขึ้นมาที
เออ
บรรยากาศอย่างนี้มันต้องมีคนทำสนุกไงถึงจะ
เออ
สนุกตามเขาได้ แต่ถ้าเรา
เฮ้ยอะไรวะ นั่นไงแคมป์
fuck เบน are you there?
I can hard ชีวิตของ ชีวิตฉันของนายฉันขอฝากไว้เลยนะ เบนบอกโฮกูดโอเป็นดีโอ้ยโฮก็อด โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า อ๋อเรามาถึงว่ารอดชีวิตปะ
อะไรวะ
เบน จอห์นสันบอกเบนเบน
เป็นอะไรอะ
เบนตายแล้ว เบนบอกว่า select from this site
แล้วเมื่อกี้เสียงใครร้องวะ
เสียงคนเปิดคีย์อะ
ยังไง cover น่ะใช่ป่ะวะใช่ cover วะ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย
คาเวลถ้าผมอ่านเขาถ้าผมอ่านสองคำอาจจะอ่านว่าคาเวล
เอา
แต่ผมก็อ่านว่า คราวคราวคราว ขออ่านอย่างนี้แล้วกันเพราะว่า
เกมมายัง
มันอยู่ในอยู่ข้างๆเฮ้ยมันอะไรอะ
เบน
เบนอายุ
อ้าว
อ้าว ดู เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องต่อไปนะ
to be
to be คำเขียวเลือกด่านมันเนี่ย
ฮะ
<laughs> นั้นเราจะกลับไป เมนูนะฮะแล้วก็ ไปสร้างห้องใหม่ที่มันดีกว่านี้นะฮะโดยตอนนี้ผมจะเป็นคนเลือกเองนะฮะโดยจะหลับตาชี้นะว่าห้องไหนมันจะได้นะฮะ
เอาเนื้อเรื่องต่อไปมันก็ต้องอันที่11ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันอันนี้มันคือ part หนึ่งไงมันไม่มีแล้ว part สอง
อ๋อเหรอ
โอเคนะเราจะมา เล่นนี้ได้ไหม
อะไร
Dark Knight เนี่ย Dark Knight น่าจะแบบ
อ่า
นี่ก็กดสร้างไปนะฮะ ก็ คลิปนี้มันน้อยเกินกับไอที่วิ่งเมื่อกี้แล้วไม่เจอตัวอะไรเลย
อืม
<laughs> เดี๋ยวมันจะแบบ ไม่ร้อนนะ
เมื่อกี้มันเหมือนจะเจออะไรแล้วแหละ
มันจะเจออะไร แต่มันก็ไม่เจอเพราะว่ามันต้องไปต่อ part สองซึ่งเกมนี้คนสร้างยังไม่ได้พัง part สองมา
อืม
โอเค loading นานยัง Return to lobby
ผมรออยู่เนี่ย
มันค้างอ่ะตอนนี้มัน คือ อะไรยังไง ที่ไหนเมื่อไหร่
อืม
แป๊บนะฮะขอพักคลิปแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมภาพเป็นเงี้ย
เฮ้ย
เกียวไหน เฮ้ย เหมือนสเลนดี้ทับบี้เลย เกียว เอา
อยู่นี่อยู่นี่
ด่านอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เสียง
เฮ้ย ใครตุยกัน
ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะนะใครวะนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเจสัน ใช่วะ ป้า ป้าครับ เอา จะลองเอาใส่ทำไมเอาแล้วเคียวก็ยืนเป็นบอยแบนด์ไปหามัน
กูเป็น Slender นะเว้ย รู้จักกูเปล่าเหรอ ตายเลย you dead
เฮ้ยนี่มันไอ้นักฆ่านี่หว่า
you dead เลย กูเป็น Slender นะเว้ย
เอา you are dead โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
มาเป็นกล้องเลย
มาเป็นกล้องเขียวเลย โอเคครับสวัสดีครับ
อะไรวี เอ้ย กดวีดูตัวเองได้ไหม
งั้นจะมาดูโอ้
ดูเดิน ดูเดิน ออก ออก
โอเค
เดิน
เอาวิ่งไงวะเนะ <laughs> ผมเป็นคนที่ใส่เสื้อ YouTube นะฮะ ข้างบนปีนได้ไหมโอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ เปลี่ยนได้ปะ
ไม่ได้ครับผมว่าต้องเข้าประตูได้แน่นอน
เปิดไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้ด้วย
รอกันบ้างเด
ทางนี้เปล่าครับ ผมเล่นนี่ผมลืมความกลัวโอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
มาจะตกใจเลย เนี่ย เออกระโดดข้ามเลย คุณเกียวครับ
ครับ
คุณสัมผัสพลังงานได้ไหมครับ
สัมผัสไม่ได้ฮะ
สัมผัสได้แต่บานประตูเนี่ย นี่ดูตัวเราเนี่ยแล้วก็เดินแบบ ในห้องนี้ได้ไหมได้ปะ ดูเหมือนว่าจะไป ทางไหนฮะต้องออกไปอย่างนี้ปะ โอ้โห โอ้โห มาเป็นโกดัง
เฮ้ย นี่มันทางที่เราเดินไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่นี่หว่า
โอ้เกียว
ฮะ
มาจะเป็นโกดัง
ขึ้นไปด้านบนดิ
ผมสงสัยคนต้องอยู่เยอะเนี่ยเอ้ยคนต้องมาดูเยอะแน่เลยเนี่ย โอ้ยมือ
โอ้ย มือ อะไรวะ
อย่ามาปิดดิ ผมว่าสงสัยตรงนี้คนต้องมาดูเยอะแน่เลยเนี่ย เพราะว่ามันโกดัง
เอ้า เจ็ดอะไรอ่ะ
7 remaining
อะไร
น่าจะเป็นเวลาที่เราจะอยู่ เราก็จะเจอ ใครสักคนหนึ่งที่มีความสามารถพิเศษ จับเราไปแดก จับเราไปแดกแบบ ไม่เกรงใจ
แล้วเราต้องไปไหนกันเนี่ย
เราต้องสไลด์หนอน <laughs> เราต้องหากระดาษ โอ้ย ไม่ใช่สไลด์ โยโย
อะไร
โอ้ย ทางนี้เปล่า มีหม้อแปลงด้วย พระเจ้า อย่าออกมาตอนนี้ เปิดประตูยังไงเนี่ย เราต้องทำอะไรเว้ย โอ้ย มันมาแล้ว Slender Man
ไหนโอ้ยข้างหลังนี่ไง
โอ้โหไม่มาเป็นมือไปเลย
ปะแต่อาจารย์มันตรึกตะกตะ
โอ้โห
เอาแต่
แล้ว โอ
เดินงับ้ ลากเป็นหน้ากอง
Slender Man มันมีมือด้วย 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 มันมีมือด้วย
ขาโคตรเท่เลยสัตว์
เกี่ยวนี่คำหยาบออก โอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ตัววิ่งอะไร ตัววิ่งอะไร อยู่เร็ว
เอกอยู่ไหนเนี่ยเอก รอโอ้ยมันอยู่ข้างหลังเอกอะ
โอ้โห จังหวะนี้ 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 ไม่กินแกบก็ไม่ได้แล้ว เราจะกางมือทำไม จังหวะนี้ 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 เอาไง จังหวะนี้ จังหวะนี้ ขาน ขาน เอาตัวหาย จังหวะนี้ อุ้ย ทำไมมันตามผมอะอุ้ย อือหือ
โอ้โห
รูปเต็ม
มาเป็น รูปเลย
มาเป็นนายกเลย
ดังเหรอ
โกดังขึ้นโกดังอะ
รอด้วยเอกไปไหน
มันตามตูดผมอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย ผมบิดเบี้ยวตลอดเวลาเนี่ย
มันตอนนี้มันตามผมแล้วแหละ
ใช่เหรอ อ๋อ มันมายงมา <laughs> มันทำไมตามผมไม่เลิกอะ
ไม่รู้เออมันตามเอกว่ะ
เอา
มือมันโคตรยาวเลย
มือนี่เหลือยเลย โอ้เห็นเป็นคนเหรอเนี่ย ข้างหลังกูสร้าง Slender Man มาเล่นด้วยได้ไหมข้างหลังจ้าง Slender Man มาเล่นด้วยได้ไหม โอ้โหสรุปโอ้โห มีเทเลทับบี้ด้วย โอ้ มีเทเลทับบี้
ไหน
มันวิ่งมาแล้ว โอ้
เฮ้ยมันอยู่ตรงผมเว้ยเอก
เซเลทับบี้ เซเลทับบี้ โอ้ เซเลทับบี้มันตามตูดผมเนี่ย
มันยืนอยู่ตรงผมมา Slender Man อะมันขึ้นมาไม่ได้
เอา ไอเซเลนีทับบี้มันหายไปไหนแล้วครับ เกี่ยว
ฮะ
ไอ้ Slendytubby มันหาย
ฮะ
มันมีสองตัว
ตัวอะไรสองตัว
มันมี Slendytubby ตัวหนึ่งอะ ไอตัวเหลืองอะ
โอ้โห
ไอเหลืองอะ แต่มันไม่มีหน้า ผมว่าเรารีบไปหาเคียวดีกว่ามั้ง โดนทีนี่สไลด์เลย
มันยืนอยู่ตรงผมนะ
โอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ยหมอกมาแล้วมาแล้ว
มันใช่ Slender เหรอวะนะ
สไปเดอร์แมนนะ ไปอยู่ข้างบนนี่ โอ้โห อือหือท่านผู้ชมฮะดู อือหือ
และ Slendy มันอยู่ไหน
คน ก็ Slender นะตามที่มานู่นมันอยู่นู่นนู่น แต่เราวิ่งไปนี่มันก็ต้องตามอ่ะ <laughs> ตามที่ว่านะจะจับเด็กนะอย่างเดียวนะ จับเด็กไปนะแล้วก็ลักพาตัวเด็กนะ ในเวลาค่ำคืนนะ ไปลงวัยรุ่นมันยังเอาอ่ะ
ฮะ
<laughs> มันยังไม่เว้นอ่ะ เว้นเนอะ นะรู้จักเว้นไหมเว้นที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ รู้สึกมันจะมองผมนะรู้สึกมีชะตากรรมที่ถูกผูกพันกับผมมาตั้งแต่ชาติก่อนหรือเปล่า
อืม
เนี่ยถึงได้มาจ้องกันขนาดนี้ นี่มาถ่ายคลิปนะเว้ยไม่ใช่มาเต้นกำนัน
เฮ้ยใครวิ่งผ่านข้างล่าง
นั่นไงมันมาละ
Slendy
เซนดี้
มันอยู่ข้างล่างมัน
มาทั้งตระกูล
ตัวโยกอะยุกยักยุกยัก
<laughs> โอ้ยโอ้ย มันขึ้นไม่ได้ครับเพราะว่าเอฟเฟกต์มันก็เยอะนะฮะตัวแค่ตัวมันเองเนี่ยตัวมันเองมันก็ใหญ่แล้วฮะ จะส่องดูมันนะส่องดูมันไป จะให้ดูนะตัวมันนะฮะตอนมันอ้าแขนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ กับตอนไม่อ้าโอ้ยมันหันมันมองเขียวเว้ย เหมือนจะอาฆาตเพื่อนตัวเอง
ฮะ
มันอาฆาตเขียวร่างแรกเปล่าเขียวเป็นร่างแรกมันอะ
เออ แล้วทีนี้ร่างอะไรร่างเอเลี่ยนเหรอ
เลอะร่างมันปล่อยแขนนี่ มันสามารถปล่อยแขนได้ก็สำหรับคลิปนี้ผมคงไม่มีอะไรสะพายนะนอกจากลงไปวิ่งแล้วก็ตายนะฮะไป ลงไป
เอาเหรอ
เฮ้ยเป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นปืน
จบ
เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ไม่เห็นมันจะทำอะไรเราเลย
อุ้ย ไอตัวนี้มา ไอ้นั่นมันไม่ทำอะไรแต่ไอ้นี่มันจะ ช่วยด้วย เอาอุ้ยโอ้โหมันวิ่งวิ่งเลย มันปล่อยรังสี อู้รังสีภายใน รังสีอุลตราไวโอเลต
ไปเลยสกดูสกดูสกดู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 
โอเค ก็เราจะตัดคลิปตอนแรกออกไปนะ คลิปที่เราวิ่งไปแล้วเราไปอ่านภาษาอังกฤษตรงนั้น โอ้โห เราไปอ่านภาษาอังกฤษตรงนั้น
ซูเมซูเม what's up man what's up man what's up man
โอ้โอ้โอ้
เออตายเลย
โอ้ Oh my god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 
อ้าวมันวาร์ปผมมาอยู่ตรงเอกไหม
อ้าว ทำอะไรอะ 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 อ๋อ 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 อ๋อกล้องเขียว กล้องเขียว อ๋อ ช่วยด้วย ซับไม่ดิส ซับ ไม่
ไอหาสเลนดี้ไปไหนอะ
ซับ difficult difficult อะ รู้จักเปล่า difficult เอาเหือะ ขานเลย ขาน ช่วยผมด้วย มันจะตุยตูด
สเลนดี้ไปไหนแล้ววะ
ฮะ โอ้โห เต็มหน้าเลย เคียวทะเลนดี้ไปไหนแล้ววะ <laughs> อุ้ย
แม่งจองกองเขียวแล้วแตก
อ้าว อ้าว ผมตายเลย อ้าว วาร์ป เอามันอยู่ตรงเคียวเฉย เอา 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 มันวาร์ปมันเลย
มั่วเลย
<laughs> นี่มึงจัดคอนเสิร์ตวาร์ปเลยไหม ฮะ ฮะ มึงทำอะไรเนี่ย เอาทำอะไร ทำอะไร ตี ตี เอาตี ตี เอาตี ตะวิ่ง ตะวง ตะวัง เอาตายในสุดตาย เอา <laughs> วิ่งแล้ว <laughs> วิ่งมัวแล้ว อู้หู
ไปเนี่ย
อ๋อ ช่วยด้วย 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 ตกลง มันให้เล่นอะไร <laughs> ตกลงมันให้เล่นอะไรเนี่ย นี่มันเล่นอะไรเนี่ย
รู้
นี่มันเล่นอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้โห เคียว เฮ้ย มาแล้ว โอ้ ไม่เคยจะมีความน่ากลัว <laughs> ให้มันน่ากลัวหน่อยดิ แบบกระโจนก็ใส่อ่ะ เอาเฮ้ย ผมวิ่งออกมานอกกำแพง เอาเคียว
อะ
มันอยู่นอกกำแพง ขึ้นไม่ได้เลย
ดูผมแล้วก่อนอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ย
ช่วยผมก่อนเถอะ กระโดดมาดิ เนี่ยมันมีทางขึ้นอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็โดดข้ามมาเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้มึงมาหากูเลยเหรอ เฮ้ยให้มัน warp ผมไปหาเอกดิอ่ะมึง warp ไป
มาไป
ปิง
มายัง
เอามาแล้ว
ไม่ตามมาไว้ออกไปได้ <laughs> สำรวจข้างนอกอะว่ามีอะไร สู้ต่อไปห้องโกทาเคชิ <laughs> คนละเกมกันละเออคนละเรื่อง เออคนละเรื่องเดียวกันเลย ใช่เรื่อง คนละเรื่องเดียวกันเลยเอาอย่า เรื่อง
คนละเดียวเรื่องกันเลย
คนละตีลังกาเลย นี่น้ำเหรอ ลงไปเลยเอา
อ้าวตกแม่ตาย
<laughs> โอ้ my god โอ้
มาแล้ว
มันอยู่ไหนนะ ให้เล่น
เฮ้ยเลิกเล่นเถอะไป
โอ้เอาพอเหอะ
แล้วผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ
นะก็ขอจบเพียงไว้เพียงเท่านี้นะฮะ
นะ
อยากให้เล่นอะไรเม้นมาถ้ามีตังค์ซื้อถึงจะเล่นนะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หากท่านผู้ชมชอบคลิปผมอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับกดทางด้านล่างนี้เลย